สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับทีมงานขนย้ายปลาใหญ่ Organ Fish by กะโฮ้ซิ่งทีม ทีมงานคุณภาพจากพี่เล็กปลาใหญ่ วันนี้เรามาขนปลาที่จังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้เป็นการเตรียมอวน วันนี้เรามีทั้งทีมลากและทีมจับปลาในทีมเดียวกัน และผู้บรรยายโดยออแกนปลาใหญ่เหมือนเดิม อันนี้ช่องผมเอง <laughs> ก็อันนี้เป็นช่วงเช้านะครับ อันนี้ก็จะเริ่มเป็นการขึงอวน เพราะว่าปลาช่อนเมซอนเป็นปลาที่โดด เมื่อเข้าฝั่งมันจะโดดออก เราต้องขึงอวนให้สูงด้วยไม้ช่วงนี้ก็จะเป็นการปักตีนอวนและขึงอวนให้สูงขึ้นเพื่อกันปลาโดด สำหรับการขึงอวนสูงขนาดนี้ เพราะปลาช่อนอเมซอนเป็นปลาที่โดดสูงมาก ขนาดปลาวันนี้ตั้งแต่เมตรห้าจนถึงสองเมตรยี่สิบซึ่งเป็นปลาที่ค่อนข้างใหญ่และอันตราย ทั้งคนจับและคนลงไปลากอวน ปลาที่อยู่ในอวนจะมีกระโห้ไทย ปลาบึก ช่อนอเมซอน อัลลิเกเตอร์ หรือปลาปากจระเข้นั่นเอง คือทุกตัวนี่ตัวท็อปหมดเลย อันตรายทุกตัว ต้องใช้ความชำนาญในการจับ ปลาชุดนี้ตั้งแต่ ยี่สิบ โลขึ้นไปนะอันนี้ก็จะเป็นปลาช่อนอเมซอนขนาด สอง เมตร การจับก็จะใช้สวิงขาวในการจับปลาและเอาผ้าม้าหรือผ้าที่ห่อปลาเนี่ยคลุมที่สวิงขาวอีกครั้ง และปลดเชือกที่หัวสวิงขาวออก เพื่อให้ปลาอยู่ในผ้าและทำการห่อปลาเพื่อให้ง่ายและสะดวกต่อการจับขึ้นมาวัดขนาดด้านบน ถ้าใช้สวิงขาวอย่างเดียวจะทำให้ปลาบอบช้ำ ผ้าจะดีกว่านะครับปลาช่อนอเมซอนเป็นปลาที่แรงเยอะมาก เพราะฉะนั้นต้องใช้คนหลายคนเพราะปลาตัวใหญ่ อันตรายเกิดได้เสมอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พรขัดอยู่ ล็อกไว้นะล็อกไว้ มันแกงโอ้โห
ปลาหนึ่งตัวใช้คนยกถึงหกคน อันนี้คือปลาระดับตั้งแต่เมตรแปดจนถึงสองเมตรขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็จะให้ดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ใช้สวิงขาวช้อนไปที่หัวปลาช่อนอเมซอน นี่สวิงขาวเป็นผ้ายาวนะ ช้อนไปที่หัวปลาช่อนอเมซอนก่อน
หมดแล้วเหรอ
ให้ปลาเข้าไปเทียบ
โดนเหรอ
ข้างในสวิง
นั่งก่อนนั่งให้หายก่อน
ดูแรงแรงเยอะมากอเมซอน จะเห็นที่ ที่เสื้อน้ำเงินคือพี่พรนะฮะ จะถือเชือก ด้านท้ายสวิงไว้
เกิน
ตรงนั้นจะมีหัวปลาจะอยู่ด้านนั้น
ปลาแดงด้วย
และด้านท้าย ด้านหางปลาจะอยู่ตรงปากสวิง อันนี้ก็จะเป็นทีม ที่เอาผ้าเข้าไปห่อสวิงอีกชั้นหนึ่ง เพื่อจะปลดสวิงและให้ปลาอยู่ในผ้า เพื่อง่ายต่อการจับและปลาจะไม่บอบช้ำ สำหรับปลาช่อนอเมซอนเป็นปลาใหญ่ก็จริง แต่ การขนย้ายต้องละเอียดอ่อน เนื่องด้วยน้ำหนักที่เยอะ และปลาที่เป็นปลาที่คออ่อน อ่อนมาก และกะโหลกแข็ง
ขึ้นไหน แต่ส่วนพี่โอรับข้างบนก็ได้
ถ้าจับไม่แน่นปลาก็จะดิ้นหลุดออกจากผ้า อย่างกรณีแบบนี้ ต้องเริ่ม มัดใหม่ตั้งแต่ขั้นตอนที่สอง ต้องให้ปลาถึงปลายสุดของผ้าก่อน จึงจะปลดเชือกที่สวิงด้านในและดึงออกมาถึงจะห่อปลาได้ ใช้คนตั้งแต่หก ห้าถึงหกคนขึ้นไป เนื่องด้วยปลามีน้ำหนักที่เยอะมาก นะครับ
เอาม้วนเลยม้วน เขาม้วนกลับด้าน เออ มันส่วนกัน ตัวนี้น่าจะสองเมตรทะลุ
มันมีตัวหนึ่งกำลังจะเอาประมาณสองเมตรแปดสองเมตรเก้าอ่ะผมเก็บไปตัวหนึ่ง
อ๋อ ปลาเก่า
ปลาที่ซื้อมาเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ไม่ไม่
ปลาเก่าปลาแก่รวม
ปลาเมื่อปีที่ผ่านมานี่ซื้อมาตัวเดียว ที่ว่าแพงไง เหลือแต่ปลาที่โตมาที่ซื้อมาย่าง
อืม เดี๋ยวรอปลานิ่งก่อน
ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการทำให้ปลานิ่งคือปิด ผ้าที่ลูกตาปลา แล้วก็ใช้ตลับเมตรวัดนะครับ ปลาเราใช้ไม้บรรทัดวัดไม่ได้ครับต้องเป็นตลับเมตรเพราะเนื่องจากความยาว ปลาค่อนข้างที่จะยาวมากเกินสองเมตร ตอนนี้ก็จะเป็นการหามปลาใช้คำว่าหามนะ ขึ้นไปที่หลังรถ กระบะที่บรรทุกน้ำไว้แล้ว วันนี้มีรถทั้งหมด เกือบยี่สิบคันที่มารอรับเพื่อจะเอาปลาไปส่ง ใส่ปลาคันละหนึ่งตัวเท่านั้น ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจแล้วก็ YouTube ด้วยนะครับเพื่อ เป็นความรู้แล้วก็กระจายข่าวต่อไปขอบคุณ